โอเค เอาละครับ จบสวยแล้วครับ ครับผมวันนี้ก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมได้ชุดยกของ Handmade นะครับผม Ford Ranger T6 ครับผม จบสวยแล้วครับ ชุดยกของเราเป็นยังไงบ้าง แข็งแรงครับ โอ้ยพูดดังๆ แข็งแรงครับ โอเค เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันก่อนครับ <coughs> เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างเดินมานะครับ จบสวยแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวดูนะครับ ความสูง 7 นิ้วครับFord Ranger นะครับผลงานใหม่ล่าสุดของเราครับนะฮะจัดให้ ก่อน นะฮะ โอ้ ดูรอบๆตัวรถกันเลยครับ ยางอาจจะใส่ได้ถึงเบอร์ 37 นิ้วนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะ feeling ขับนี้ดี ดี โอเค ครับเพื่อนๆนะครับรับ feeling ขับดีเยี่ยมนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้องานกันเลยครับ เอาอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวดูเนื้องานก่อนครับ รถ อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวมานะครับเพื่อนๆชมที่มุม camber ครับนี่เลยครับ camber ลง 100% ครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลย ตั้งศูนย์ง่ายครับ เอาละ ดูเนื้องานกันเลยครับ นะครับชุดระดับความชันของเพลานี้ดีเยี่ยมเลยนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับ คอม้านี่หนามากนะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ Ford เลยก็ว่าได้นะครับเป็นชุดงานใหม่เลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดใหม่เอี่ยมเลย นะครับชุด drop arm หน้านะครับ ก็พร้อมกันมีฝากกันโคลงด้วยนะครับ <coughs> ค้ำ ด้านข้างด้วยครับ นะครับ
มานี่เลยมานี่มานี่
โช้คยาวไม่พอใช้ตัวต่อให้ครับ โดยเฉพาะคอม้านี่มั่นใจ 100% เลยครับ โช้คเป็นโช้คโลบัสครับ ยังได้การนะครับ นะครับชุดคามหลังค้ำหลังครับ สำหรับคันนี้มียอย8ทิศด้วยนะครับ เป็นงานชิดขึ้นมาใหม่พร้อมๆกับชุดยกเลยกันนะครับ เอาละครับก็ดู drop เพลาครับ ชุดก็ลองหลังครับปรับองศาโช้คยาวไม่พอใช้ตัวต่อครับ เอาละครับ โอเค มาขอบคุณครับเลย ว้าว